สวัสดีครับเพื่อนๆพนักงาน AP ผมขออนุญาตส่งกำลังใจมายังพนักงานทุกท่าน เพื่อเป้าหมายในปีนี้ของเรา อย่าลืมนะครับ เราใช้หลักการ outward mindset ในการทำงาน สุดท้ายนี้ผมขออนุญาตอวยพรเพื่อนพนักงานทุกท่าน ขอให้มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจที่จะสู้และฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่น้องๆทุกคนที่ AP นะครับ พี่ว่าในปีที่ผ่านมาเราก็เหนื่อยกันพอสมควรเนาะเราสู้ผ่านวิกฤตโควิดมาด้วยกันนะครับแล้วก็ผ่านไปด้วยดี เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ ในฐานะพี่คนหนึ่งขออวยพรให้น้องๆทุกคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีพลังที่จะต่อสู้ สร้างผลงานเพื่อตัวเองเพื่อบริษัท ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนานะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆพี่น้องชาว AP ทุกคนนะครับ ปีใหม่ปีเสือปีนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมีความมุ่งมั่นในการที่เราจะพัฒนาธุรกิจของ AP ไปด้วยกันนะครับ เหมือนกับเสือที่จ้องที่จะตะครุบเหยื่อนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จนะครับ กับการทำงานในปีนี้นะครับ และทุกคนได้เป้าหมายที่ทุกคนวางไว้ทั้งเป้าหมายทางด้านธุรกิจและเป้าหมายส่วนตัวครับ สวัสดีปีใหม่อีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆชาว AP ทุกท่านนะฮะปีใหม่เนี้ยเราก็คงจะสู้กันอีกสักพักหนึ่งกับวิกฤตโควิดแต่ขอให้พวกเราชาว AP ทุกคนร่วมมือร่วมใจฝ่าฟันโรคร้ายอันนี้ไปให้ได้และนำพา AP เราสู่ที่หนึ่งของอสังหาพวกเราชาว AP ทุกท่านขอให้ห่างไกลโควิดร้ายนี้นะครับและขอให้ครอบครัวของทุกท่านมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีนี้เป็นปีที่เราต้องใช้ outward mindset มาก ๆ รวมถึง design thinking เนี่ยเพื่อทำให้เราอยู่ได้อย่าง sustain นะครับ อันนึงเลยเนี่ยอยากให้ทุกคนลองไปหา wording ที่พูดว่า Pygmalion effect ซึ่งตัวนี้จะทำให้พวกเราเองเนี่ยสามารถผ่านปีนี้ไปได้อย่างสวยงามยังไงก็ขอให้อวยพรปีนี้ทุกคนประสบความสำเร็จทั้งอาชีพการงาน และก็ปลอดภัยจากทุกโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ ปีนี้เป็นปีขานด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนขานรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ยังไงพี่ก็ขอให้พวกเราเนี่ยมีความสุข สนุกกับทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องการดูแลสุขภาพของตัวเอง ยังไงขอให้พวกเราการ์ดอย่าตก ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุด บริษัทก็ยังดูแลพวกเราในเรื่องการดูแลสุขภาพ พี่ก็ฝากพวกเราทุกคนขอให้มีความสุขกับปีใหม่ที่ก้าวเข้ามานี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ